ผมพันเอกกฤษพันธนาชนผู้เอาหมดเก็บผู้ทหารที่สามครับ
กำลังอันนี้กำลังไล่กัน ช่วงของเรากับช่วงของ Chiang Mai ช่วงช่วงของเรานี่ก็คือฝั่งฝั่งเนี้ยกำลังป้องกันชายแดนไล่ไล่ ย้อนหลัง ย้อนหลังจากแม่
ติดปัจจุบันนี้ล็อกขึ้นมา ผ่านพื้นที่ปัญหาขึ้นมาครับ
ตรงศูนย์นี่มันมีรถมีรถวิ่งได้ ตรง
กำลังในการข้ามได้แล้วครับเพราะเราเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แล้วทางบนดอยเองเนี่ยช่องทางที่จะเข้าได้เราใช้คนเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่กองทัพบกตามที่กองทัพภาคที่สามมอบกำลังมาให้ครับ
ชปนะครับแล้วก็เป็นชปที่ จัดจากร้อยมสองในพื้นที่นะครับอีกสี่ชปเป็นชปด่านกั้น จะยากลำบากเพราะเป็นพื้นที่ชันนะครับจะใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีครับ
เดินเดินเข้า
ในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กสภาพเมียนมานะครับ ซึ่งมีศูนย์กลางการแพร่ระบาดบริเวณโรงแรมวันจีวันนะครับ ทางธรรมชาติตามแนวชายแดนซึ่งจะอยู่ห่างจากอำเภอแม่สายประมาณและชปที่เข้ามาสนับสนุนในพื้นที่จำนวนหกชปนะครับ จากกองพันทหารที่สองสี่ชป
ณเวลานี้ ประกอบกับเราสามารถประสานกับทางฝั่งประเทศเมียนมาได้ ในการที่จะส่งตัวคนไทยที่ยังติดค้างอยู่ที่นู่นนะครับ ทั้งเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้ ไม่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 สามารถที่จะหลุดรอดออกนอกพื้นที่ไปได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับที่มีข่าวว่ามีเป็นขบวน